เมื่อนั้นองค์ประไหมสุหรีเชิดฉัน พิศพักตร์พนัดดาลาวัลย์ เห็นโศกสันต์เศร้าสร้อยก็เข้าใจ จึงตรัสเรียกราชบุตรี เข้ามานั่งถึงนี่ให้ใกล้ อิเหนาเขาจะลาคาไค เจ้าจงบังคมไหว้ที่ยา เมื่อนั้นโฉมยงองค์ละเด่นจินตหรา ได้ฟังชลนีตรัสมา ให้ขวยเขินวิญญาอารมณ์ ต่อปิตุเลศเตือนจึงเคลื่อนคลาย ระวังชายทรงสะพักชักคม ครั้นถึงหน้าที่นั่งก็บังคม กราบก้มพักตาไม่พาที เมื่อนั้นละเด่นมนตรีเหลืองศรี คำนับรับไหว้นางเทวี ภูมีดูนางไม่วางตา ความรักหนักอุราด้วยอาลัย จะจำไกลพุ่มพวงดวงยี่หวา องค์อ่อนถอนหทัยไปมา เหมือนจะบอกกัญญาให้รู้ที